โสมขาวจะคว้าชัยศึกคัดโอลิมปิก 2024 โดยระบุว่าเป็นเวลา 2 ปีติดต่อกันที่พวกเขาจบอันดับสุดท้ายในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL โดยแพ้ทั้งหมด แถมจบอันดับ 6 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งเป็นผลงานที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ดังนั้นคัดโอลิมปิก 2024 จึงไม่ง่ายสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเกาหลีที่พ่ายแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทีมเกาหลีอยู่กลุ่ม C ร่วมกับโปแลนด์ซึ่งเป็นเจ้าภาพ สหรัฐอเมริกาแชมป์เก่าโอลิมปิกเกม รวมถึงอิตาลี แชมป์ VNL 2022 เยอรมนี โคลอมเบีย ไทย และสโลวีเนีย ซึ่งผู้ต่อสู้ทั้งหมดเหนือกว่าเกาหลี มีเพียง 2 อันดับแรกของกลุ่มเท่านั้นที่จะได้รับตั๋วโอลิมปิก 2024 รอบสุดท้าย เมื่อพิจารณาถึงกำลังและสภาพล่าสุด การจบอันดับ 2 นั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย